สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูเฟียนะคะ ในเนื้อหาบทใหม่นะคะ ในบทที่ห้านะคะ เรื่องการขยายพันธุ์พืชนะคะ เนื้อหาวันนี้ที่เราจะเรียนมีความสำคัญประเภทและหลักการขยายพันธุ์พืชนะคะ ก่อนอื่นเราต้องไปรู้จักจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ค่ะ ข้อแรกอธิบายความสำคัญและประเภทหลักการขยายพันธุ์พืชนะคะ ข้อที่สองค่ะ เขียนแผนภาพสรุปความสำคัญของการขยายพันธุ์พืชนะคะ ข้อที่สามค่ะ เห็นความสำคัญของการปฏิบัติตามหลักการขยายพันธุ์พืชนะคะ ไปดูเนื้อหาในบทนี้กันเลยค่ะ ความสำคัญของการขยายพันธุ์พืชนะคะ การขยายพันธุ์พืชเนี่ยเป็นวิธีการทำให้ที่ทำให้ต้นพืชนะคะ มีจำนวนเพิ่มขึ้นนะคะ เพื่อเป็นการดำรงสายพันธุ์นะคะ โดยมีคุณสมบัติและคุณภาพของผลผลิตที่ดีเท่าเดิมหรือมากกว่าเดิมนะคะ การขยายพันธุ์พืชมีความสำคัญหลายด้านเลยนะคะ ดังนี้ค่ะ ความสำคัญแรกนะคะ คือความสำคัญต่อมนุษย์นะคะ ความสำคัญต่อมนุษย์คือการเพิ่มจำนวนของต้นพืชนะคะ คือเป็นการเพิ่มอาหารค่ะ เพิ่มเครื่องนุ่งห่มนะคะ ที่อยู่อาศัยและยารักษาโรคให้แก่มนุษย์นะคะ ข้อที่สองนะคะ ความสำคัญต่อต้นพืชนะคะ ความสำคัญต่อต้นพืชคือ ต้นพืชสามารถดำรงพันธุ์ที่ดีไว้ได้นะคะ และเกิดพันธุ์พืชใหม่ๆที่สามารถตอบสนองต่อความต้องการของมนุษย์ได้นะคะ เช่น ต้นมะนาวสามารถให้ผลผลิตนอกฤดูกาลได้นะคะ โดยปกติเนี่ยต้นมะนาวจะมีราคาแพงในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าการบังคับให้มะนาวออกผลในช่วงนี้ สามารถทำได้โดยการงดงดการรดน้ำนะคะ ในช่วงเดือนมีนาถึงเดือนเมษาประมาณ สิบถึงสิบห้า วันเนี่ย หรือจนใบมะนาวเริ่มเฉานะคะ จากนั้นจึงรดน้ำใส่ปุ๋ย พอมะนาวเริ่มฟื้นนะคะ ให้ตัดแต่งกิ่งรดน้ำปกตินะคะ หลังจากนั้นในราวเดือนตุลาคมหรือเดือนพฤศจิกายนนะคะ มะนาวจะเริ่มออกดอกอีกครั้งค่ะ และจะสามารถเก็บผลผลิตได้ในเดือนมีนาถึงเดือนพฤษภานะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะคือต้นเฟื่องฟ้านะคะ ที่มีหลายสีในต้นเดียว แล้วก็ต้นฝรั่งไร้เมล็ดนะคะ ความสำคัญสิ่งที่สามค่ะ คือความสำคัญต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ความสำคัญต่อสิ่งแวดล้อมคือการเพิ่มจำนวนของต้นพืชนะคะ ทำให้เกิดความร่มรื่น เพราะเพิ่มออกซิเจนในอากาศนะคะ ทำให้อากาศบริสุทธิ์ค่ะ ช่วยดูดควันพิษจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงนะคะ ของเครื่องยนต์ ยึดเกาะดินไม่ให้เกิดการพังทลายนะคะ ความสำคัญด้านที่สี่นะคะ ความสำคัญต่อทรัพยากรธรรมชาติค่ะ ความสำคัญต่อทรัพยากรธรรมชาติ คือการขยายพันธุ์พืช แล้วนำไปปลูกในที่ดินที่ว่างเปล่านะคะ จากนั้นทำให้ที่ดินนั้นมีคุณค่ามากกว่าปล่อยทิ้งไว้โดยเปล่าประโยชน์นะคะ และเพิ่มทรัพยากรป่าไม้ให้มีมากขึ้นด้วยนะคะ ความสำคัญในสิ่งที่ห้านะคะ คือความสำคัญต่ออาชีพค่ะ เกิดอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการขยายพันธุ์พืชมากมายเลยนะคะ เช่นการขยายพันธุ์มะนาวเพื่อจำหน่ายนะคะ การปลูกสวนมะนาวทำให้เกิดอาชีพต่อเนื่องได้แก่คนงานเก็บมะนาวนะคะ โรงงานแปรรูปน้ำมะนาวและมะนาวผงนะคะ โรงงานทำขวดหรือกล่องบรรจุมะนาวและมะนาวแปรรูปต่างๆนะคะ ความสำคัญสิ่งสุดท้ายค่ะ ความสำคัญสิ่งที่หกนะคะ คือสำคัญต่อประเทศนะคะ ความสำคัญต่อประเทศเป็นการนำผลผลิตที่ได้จากการขยายพันธุ์พืชนะคะ เช่นข้าวยางพารามะม่วงทุเรียนมังคุดลำไยนะคะ ไปจำหน่ายเป็นสินค้าส่งออกช่วยทำให้มีรายได้นำเข้ามาใช้พัฒนาประเทศของเราให้เจริญก้าวหน้านะคะ ค่ะ การขยายพันธุ์พืชนะคะ แบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ ทั้งหมดดังนี้ค่ะ ประเภทแรกนะคะ คือการขยายพันธุ์พืชแบบอาศัยเพศนะคะ การขยายพันธุ์พืชแบบอาศัยเพศนะคะ เป็นการขยายพันธุ์พืชด้วยส่วนสืบพันธุ์ของพืชนะคะ โดยการผสมเกสรเพื่อให้เกิดเมล็ดนะคะ และนำเมล็ดไปเพาะให้เกิดต้นใหม่นะคะ นิยมขยายพันธุ์พืชจำพืชพวกจำพวกพืชล้มลุกนะคะ นักเรียน ประเภทที่สองนะคะ คือการขยายพันธุ์พืชแบบแบบไม่อาศัยเพศนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นการขยายพันธุ์พืชโดยใช้ส่วนต่างๆของพืชนะคะ ในการขยายพันธุ์เช่น กิ่งลำต้นใบนำไปปักชำติดตาตอนกิ่งทาบกิ่งและเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะคะ เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยคือการนำเอาเซลล์หรือเนื้อเยื่อนะคะ อวัยวะบางส่วนของพืชเนี่ย เช่นยอดลำต้นใบรากส่วนต่างๆของดอกหรือผลนะคะ มาเพาะเลี้ยงบนอาหารสังเคราะห์นะคะ ในสภาพปลอดเชื้อจนเจริญเติบโตนะคะ จึงย้ายไปปลูกตามปกตินะคะ เดี๋ยวในสัปดาห์ถัดไปนะคะ นักเรียนจะได้เรียนในเนื้อหาเรื่องการ ปักชำติดตาตอนกิ่งทับกิ่งนะคะ ต่อไปเป็นการขยายพันธุ์พืชให้ประสบความสำเร็จนะคะ จะมีทั้งหมด สามหลักการนะคะ หลักการแรกค่ะ คือผู้ทำการขยายพันธุ์พืชจะต้องมีความรู้ก่อนนะคะ เกี่ยวกับโครงสร้างภายในต้นพืชนะคะ รู้จักลักษณะการเจริญเติบโตของต้นพืชนะคะ การใช้งานวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะคะ และเครื่องมือในการขยายพันธุ์พืชนะคะ เทคนิคและวิธีการขยายพันธุ์โดยศึกษาค้นคว้าจากแหล่งข้อมูลต่างๆนะคะ อาจจะเป็นหนังสือในห้องสมุดนิตยสารวารสารนะคะ อินเทอร์เน็ตหรือ YouTube หรือว่าสอบถามผู้ที่มีความรู้เชี่ยวชาญในด้านการขยายพันธุ์พืชก็ได้นะคะ ข้อถัดมาค่ะ ผู้ทำการขยายพันธุ์พืชนะคะ ต้องหมั่นฝึกฝนการขยายพันธุ์พืชโดยใช้เทคนิควิธีการต่างๆหลายๆหลายๆครั้งนะคะ จนจนเกิดความชำนาญค่ะ ข้อที่สามนะคะ ผู้ทำการขยายพันธุ์พืชนะคะ ต้องเฝ้าสังเกตติดตามและดูแลควบคุมการเจริญเติบโตของต้นพืชที่ขยายพันธุ์ไว้ให้เกิดเป็นต้นใหม่ที่สมบูรณ์นะคะ พร้อมที่จะนำไปปลูกนะคะ ค่ะสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะ ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับนักเรียนที่เรียนออนไลน์นะคะ เปิดดู YouTube แล้วก็ทำใบงานของครูด้วยนะคะ ใบงานในสัปดาห์นี้จะให้บอกความสำคัญของการขยายพันธุ์พืชนะคะ และผลที่เกิดขึ้นตามความเข้าใจของนักเรียนเองนะคะ เสร็จแล้วถ่ายลงอัลบั้มในการงานอาชีพของกลุ่มไลน์นะคะสำหรับนักเรียนที่เรียนออนไลน์นะคะสำหรับวันนี้ถ้าคุณครูพูดผิดพลาดประการใดอาจจะติดขัดไปบ้างขออภัยมาณที่นี้นะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ